ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Facebook ของมิวกี้นะคะ วันนี้มิวกี้มีผลิตผลิตภัณฑ์ที่สามารถเอ่อ ล้างลำไส้หรือดีท็อกหรือช่วยทำให้เรา เขาเรียกอะไรอ่ะขับถ่ายง่ายนะคะ ก็คือตัวนี้ นี่ ไฟโตวี่นะคะห่อจริงๆแล้วเป็นกล่องสีเขียว รูปก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยเนี่ยแต่เป็นกล่องนะตอนนี้ไม่ได้เอามาด้วยเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัด แล้วที่สำคัญ ทาก่อนนอนพรุ่งนี้เช้าเราก็จะปีดปากมากอือหือ คืออันนี้เวลาที่มิกกี้ท้องผูกอะไรเงี้ยมิกกี้จะดื่มตัวนี้แล้วมันจะทำให้เรา เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนช่วยให้เราขับถ่ายได้ง่ายขึ้น ก็จะเป็นชงแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้กลิ่นก็จะหอมเหมือนกีวี ทานง่าย
หรอ จริง ก็ฉันว่าผมคุณสวย ไม่มีรังแคไง Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคที่อ่อนได้สูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และที่ขาดได้ Head and Shoulders
อืม อืมมีเที่ยวเลยไม่ใช่ เห็นไหมคะว่ามันทานง่ายแล้ว คือถ้าสมมติใครที่อยากแบบทานนะคะ หรือแบบอยากได้ เอ่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เดี๋ยวมิกกี้จะทิ้งเอ่อไลน์กับเบอร์เอ่อไลน์กับเฟซอ่าไว้ให้นะแล้วใครที่ถามกับมิกกี้ว่า ทำยังไงถึงจะขาว อืม เราทานตัวนี้ใช่ไหมเราดีท็อกไปประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันแล้วแต่คนนะคะว่าแบบอะไรยังไงแต่ของคือสูตรสูตรของตัวมิกกี้เองก็จะเป็น ล้างล้างอ่ะคือสิบห้าวันพอกินตัวเนี้ยทุกคืนสิบห้าวันติดกัน แล้วจะทานตัวนี้ต่อ นี่ มอเขาเรียกว่าอะไรนะมอสคอลลาเจนอ่ะฮะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ยสีส้มๆนะอืมนี่เราจะทานตัวนี้หลังจากที่เราอ่ะ ทานตัวเนี้ยทุกวันครบห้าสิบสิบห้าวันแล้ว แฟนมิวก็ทานเออใช่เพราะว่ามิวคิดว่าเขาเป็นคนที่ท้องผูกใช่ไหมเราก็ต้องหาสิ่งดีๆให้กับแฟนเรา แล้ว ใครที่แบบเฮ้ย หล่ออีกเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้หล่อนะจ๊ะตอนนี้คือกินมาประมาณ อันนี้จะเป็นปีที่สองแล้วอืมยังไงก็ไปหาลองซื้อกันนะคะและอะไรดีๆเราก็จะมานำเสนออย่าลืมนะจ๊ะตอนนี้เรียกว่ามอสคอลลาเจนนะจ๊ะนี่ กับ ไฟโตวี่ อืม ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย